ไม่นะเนื้อทองเนื้อทองอย่าทิ้งพี่นะ
โอ๊ย
ไม่
โอ๊ยไป
พี่ขอร้อง
ฉันบอกให้ปล่อยไง
เนื้อทอง เราคบกันมาตั้งนาน อย่าทิ้งพี่เลยนะ พี่ยอมทำให้เนื้อทองได้ทุกอย่างกลับมาคบกับพี่นะ
มีอะไรเนื้อทองเสียงดังลั่นบริษัทเลย ปีเตอร์นี่แกกลับมาทำไม
ฉันก็มาหาเนื้อทองนะสิหยก เนื้อทองอย่าทิ้งพี่เลยนะ พี่อุตส่าห์ช่วยรับผิดชอบเรื่องที่เนื้อทองกับหยกโกงบริษัทแล้วจะมาทิ้งกันแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ ฉันจะทิ้ง เพราะว่าแกไม่มีประโยชน์กับฉันแล้ว
นั่นสิแทนที่ออกจากบริษัทไปแล้วจะไปหางานดีๆทำกลับไปเปิดร้านยำบ้าบอชีวิตไม่พัฒนาเพื่อนฉันคงจะคบกับแกหรอก
ขายยำแล้วมันไม่ดีตรงไหน เนื้อทอง เงินที่เนื้อทองขอไปจ่ายค่ารถค่าบ้าน พี่ก็เอามาจากการขายยำทั้งนั้น
นี่แกจะทวงบุญคุณเหรอ แกให้ฉันเอง ฉันไม่ได้ขอร้องอ้อนวอนสักหน่อย
เนื้อทอง
ต่อไปนี้แกไม่ต้องให้อะไรฉันแล้วนะ เก็บเงินไว้ยาไส้ตัวเองเถอะ ออกมาจากบริษัทฉันได้แล้ว
เนื้อทอง
ไปสิออกไปได้แหละเดี๋ยวใครมาเห็นเข้าพวกฉันจะเดือดร้อน
เอ้า ไปสิไป
ไปกันเถอะเนื้อทอง เราไปโกงงบส่วนอื่นกันต่อดีกว่าแล้วก็ไปหาแพ้รับบาปตัวใหม่ด้วย
ไป
เนื้อทองเดี๋ยวก่อนเนื้อทอง
ปีเตอร์นะปีเตอร์
เนื้อทอง ทำไมเนื้อทองถึงทิ้งพี่ไป พี่ทำผิดอะไร
นี่พ่อค้ายำมาม่าทะเลไม่เผ็ดที่หนึ่งจ้า พ่อค้า พ่อค้า ปีเตอร์
อะไรลูกหมู
ฉันจะสั่งยำ
วันนี้ฉันไม่ขาย
เอ้า อะไรของนายเนี่ยปีเตอร์ เปิดร้านแต่ไม่ขายเนี่ยนะ
ก็ฉันไม่อยากขายวันนี้ฉันไม่มีอารมณ์
อย่ามาเวอร์ขอร้อง แค่อกหักร้องไห้ฟูมฟายเป็นเด็กไปได้
เธออยากจะพูดอะไรก็พูดไปฉันไม่มีอารมณ์จะมาเถียงเธอหรอกนะลูกหมู
โอเค ถ้านายไม่ขาย งั้นฉันทำเองก็ได้ ดีเหมือนกัน จะได้กินฟรีด้วย มีอะไรนะ ใส่อะไรก่อนดีนะ หมู นี่ ใส่ลงไปเยอะๆเลย ไส้กรอก ของโปรดฉันด้วย
มานี่เดี๋ยวฉันช่วยเอง เอามานี่ ทำก็มั่วยำที่ไหนเขาใส่พริกเป็นเม็ดขนาดนี้เล่า
ฉันไม่รู้นี่
ต้องถึงมือฉันแล้วหมูเนี่ยจะใส่อะไรเยอะขนาดนี้ฮะทำเผื่อคนทั้งตำบลหรือไง แบบนี้ร้านฉันก็เจ๊งพอดี หยิบน้ำตาลมาสิ
อืม
เอ้ยไม่ใช่นี่มันชูรสนี่น้ำตาลมันอันนี้
ก็ฉันไม่รู้นี่
ดูดีๆสิสีมันคล้ายกันเห็นไหม
สีขาวเหมือนกันอะ อืม
รสชาติเป็นไง
อร่อยมาก
จริงดิ อร่อยจริงเหรอ
จริง ถ้าไม่เชื่อ ก็ลองชิมดู อ่ะ
อร่อยจริงด้วย แกนี่เป็นแม่ค้าได้เลยนะเนี่ย
แหม ก็แกช่วยฉันปรุงนั่นแหละ
เฮ้ยลูกหมูผมแกจุ่มยำหมดแล้วน่ะ มานี่มานี่เดี๋ยวฉันลวกผมให้เธอเนี่ยนะทำอะไรไม่ระวังเลย ดูสิเนี่ยผมแกก็ยาวแทนที่จะมัดให้เรียบร้อย อ่ะเสร็จแล้ว
ขอบใจนะ
เธอเนี่ยนะ
เออ ว่าแต่แกหายเศร้าแล้วใช่ปะ
ก็ยังไม่หายหรอก แต่มาโทษใครไม่ได้นี่ ฉันทำตัวเองทั้งนั้น แล้วตอนนี้ก็ตกงานต้องมาขายยำอีกจะโดนทิ้งมันก็ไม่แปลกหรอกลูกหมู
นี่ปีเตอร์ ฉันตีปากแตกเลยนี่ จะดูถูกตัวเองเพื่ออะไร คนเราทุกคนก็มีค่าในตัวเองทั้งนั้นแหละ ฉันรู้ว่าแกรักเนื้อทอง แต่แกก็ต้องรักตัวเองด้วย การที่แกไปยอมรับผิดแทนคนผิด ฉันว่าแกทำไม่ถูก ที่ฉันพูดเพราะฉันเป็นห่วงแกนะ เออ ฉันหมายถึงห่วงแบบเพื่อน
ก็อย่างที่แกพูดนั่นแหละลูกหมู ถ้าเนื้อทองเขาเป็นห่วงฉันได้เท่าแก ก็ดีสิ
พอเถอะ แกเลิกคิดแบบนั้นได้แล้ว ตอนนี้สิ่งที่แกควรทำมากที่สุด คือไปบอกความจริงกับบริษัท อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล
โอเค ตอนนี้ฉันได้สติแล้ว ขอบคุณแกมากนะ ที่เรียกสติฉัน มาฉันขอกอดแกหน่อยเพื่อน
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เป็นไรก็ได้ ขอบใจแกมากนะ
เร็วๆสิเนื้อทอง
โอ้ฉันก็รีบอยู่นี่ไงโยก
ชักช้าเดี๋ยวพวกเราก็โดนตำรวจจับหรอก
โอ้ยถึงแล้วนะโยก เร็วรีบเข้ามา ใครนะมันปากโป้งไปบอกท่านประธาน
ฉันว่านะต้องเป็นปีเตอร์แน่ๆเลยเนื้อทอง
ไม่น่าใช่หรอกมั้งปีเตอร์มันไม่มีหลักฐานอะไร
แล้วใครเป็นคนส่งหลักฐานกันนะ
ฉันเองแหละ
ยายลูกหมู นี่แกรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง แล้วแกเอาหลักฐานมาจากไหน
ก็เอามาจากปากพวกเธอสองคนนั่นแหละ
เราไปโกงงบส่วนอื่นกันต่อดีกว่า แล้วก็ไปหาแพะรับบาปตัวใหม่ด้วย
ไป
เนื้อทอง เดี๋ยวก่อน เนื้อทอง
ปีเตอร์นะปีเตอร์
แกนี่เองที่ทำชีวิตพวกฉันพังแกโดนแน่
เอ้ยหยุดนะ ไม่มีใครทำร้ายใครได้หรอก เธอทำตัวเองทั้งนั้น
ตำรวจเนื้อทองเอายังไงดี
นี่สิจะอยู่ให้โดนจับหรือไงล่ะหนีไปไหนอะ
เอ้ยลูกหมู ไม่ต้องตามไปหรอก ยังไงสองคนนั้นก็หนีไปไม่รอดอยู่ดี
อืม
ขอบใจเธออีกครั้งนะลูกหมู เย็นนี้เราไปกินข้าวกันไหม ฉันมีอะไรอยากจะบอกเธอด้วย
ฮะ เรื่องอะไรเหรอปีเตอร์
ไม่บอก ถ้าอยากรู้ก็ มาเจอกันนะ
หรือว่า จะบอกชอบเรา ปีเตอร์ อย่าทำให้ฉันอยากรู้แบบนี้นะ บอกมาเลย ปีเตอร์ ขนมจีบจ้า ขนมจีบร้อนๆ อร่อยอร่อยเลยนะจ๊ะ ชุดละ25 บาท เพิ่งทำใหม่ๆเลยนะจ๊ะ ชุดละ25 บาทจ้าเร็วๆกำลังร้อนๆเลยนะ เช้าหมดอดกินไม่รู้ด้วยนะ
นี่แม่ค้า ใครเขาให้เธอมาขายตรงนี้
คุณปีเตอร์คะแต่ปกติลูกหมูก็ขายตรงนี้ทุกวันนะคะ
แห่ผมแซวเล่นครับคุณลูกหมู
โหคุณปีเตอร์ ลูกหมูตกใจหมดค่ะแล้วอารมณ์ดีอะไรมาคะเนี่ยหยอกกันแต่เช้าเลย
ไม่ได้อารมณ์ดีอะไรหรอกครับผมก็แค่กลัวคุณลูกหมูจะเซ็งก็เลยเข้ามาหยอกเล่นนะครับ
แล้ววันนี้คุณปีเตอร์จะรับขนมจีบไหมคะ
ฮะ คุณลูกหมูจะจีบผมเหรอเฮ้ยเขินนะเนี่ย
คุณปีเตอร์สรุปจะเอาไหมคะเนี่ย
อ่ะผมไม่แกล้งแล้วก็ได้ผมเอา5ชุดเหมือนเดิมครับ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวลูกหมูก็ขึ้นไปส่งเหมือนเดิมนะคะ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
เป็นคนยังไงของเขาเนี่ย
ยายแม่ค้านี่วอนซะแล้วอยู่ดีไม่ว่าดี
มันอ้อรอคุณปีเตอร์ขนาดนี้ผู้จัดการอย่าไปยอมนะคะ
ฉันไม่ยอมอยู่แล้วแหละเนื้อทองของของใครใครก็หวงผู้หญิงหน้าไหนที่มันกล้ายุ่งกับของของฉัน มันเจอดีแน่
เอาขนมจีบมาส่งค่ะ โอ้ยไม่เอาอ่ะเก่งเกินเอาใหม่เอาใหม่ เอาขนมจีบมาส่งค่ะ อุ้ยไม่เอาเราเป็นผู้หญิงดูไม่ดี เอาไงดีเนี่ย เอาขนมจีบมาส่งค่ะ อะไรคะเนี่ยเฮ้ยคุณเดี๋ยว อะไรของพวกคุณคะเนี่ย โอ๊ย คุณตบฉันทำไมคะ
ไร้ยางอาย แกกล้ามายุ่งกับแฟนของฉันได้ยังไง
แฟนคุณใครเหรอคะ
โอ้ย แฟนของผู้จัดการก็คุณปีเตอร์ไง
คุณปีเตอร์ แฟนคุณคือคุณปีเตอร์จริงๆเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ รู้ขนาดนี้แล้วยังจะดีด้าอยากได้แฟนฉันอยู่อีกไหม
เรื่องจริงเหรอคะ
เอ๊ะหน้าตาฉันเหมือนคนโกหกหรือไง
ใช่ใช่ผู้จัดการเขาจะโกหกแกทำไม ผู้จัดการคะดูท่ามันจะยังดันทุรังไม่เลิกยุ่งกับคุณปีเตอร์หรอกค่ะเนื้อทองว่าจัดให้มันอีกสักฉากดีกว่าค่ะ
ได้สิเนื้อทองขอมาฉันก็จัดให้
คุณปีเตอร์
คุณปีเตอร์
ท่านประธาน
คุณลูกหมูเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่พวกคุณเป็นบ้ากันแล้วเหรอทำไมถึงมาใช้กำลังกับคนอื่นแบบนี้
ท่านประธานคะมาตะคอกผู้จัดการแบบนี้ได้ยังไงคะ
ทำไมผมจะตะคอกไม่ได้ในเมื่อพวกคุณผิดจริง
แต่ผู้จัดการเขาเป็นแฟนของท่านประธานนะคะให้เกียรติกันหน่อยก็ดี
แฟน คุณหยกเนี่ยนะแฟนผม คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
เอ้า ก็วันนั้นหนูยังเห็นผู้จัดการกับท่านประธานกอดกันอยู่เลยค่ะแล้วจะมาบอกว่าไม่ได้เป็นแฟนกันได้ยังไง
คุณเข้าใจผิดหรอครับผมกับคุณหยกเราไม่ได้เป็นอะไรกันและวันนั้นมันก็เป็นแค่อุบัติเหตุ
เอกสารค่ะท่านประธาน
ขอบคุณมากนะครับคุณหยก เชิญคุณไปทำงานต่อนะครับ
ค่ะ โอ๊ย ปวดหัวจังเลย หน้ามืดเหมือนจะเป็นลม
อะไรของคุณเนี่ยคุณหยก
โยก็แค่แกล้งคุณปีเตอร์เล่นนิดหน่อยเองค่ะ
อย่ามาทำแบบนี้นะผมไม่ชอบ
ผู้จัดการทำไมโม้กันแบบนี้ล่ะคะเนื้อทองก็อุตส่าห์หลงเชื่อมาตั้งนาน
แกเงียบไปเลยนะเนื้อทอง คุณปีเตอร์คะ คุณปีเตอร์จะไม่ชอบหยกสักนิดเลยเหรอคะ หยกออกจะสวยแล้วก็ดูดีขนาดนี้
ไม่ครับ ผมไม่ได้ชอบคุณครับคุณหยก
ยิ้มอะไรยิ้มไหมคะ ถึงเขาจะไม่ชอบฉัน เขาก็ไม่ไปชอบแกหรอก
ผมชอบครับ ผมชอบคุณลูกหมูแม่ค้าขายขนมจีบคนนี้แหละครับ
อะไรนะคะ คุณ ชอบฉันเหรอคะ
คุณฟังไม่ผิดหรอกครับผมชอบคุณ คุณ ไปเดทกับผมสักวันได้ไหมครับ
ไม่ได้นะ ยายแม่คะ แกห้ามไปนะ
ไปกันค่ะ
ไปครับ
ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม ฉันจะแพ้ยายแม่ค้าได้ยังไง
ไปดีกว่าไม่อยากอยู่ใกล้คนขี้โม้
ยายเนื้อทอง แกว่าฉันเหรอ คุณปีเตอร์นะคุณปีเตอร์ หยกไม่ดีตรงไหนอะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน